เปลี่ยนแล้วเหรอ
สวัสดีคร
เปัลี่ยนหนังสือเลยเหรอ
บ อ๋ออันนี้คือลำโพงใหม่
เก่งๆสันตรงนี้ใส่บ่อยมากเลย
เฮ้ยคือมันเป็นฉากเลยอ่ะ
นอนเลย
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย และผมคือคนที่ชอบท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ส่วนผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวสายอินฟลูเอนเซอร์
อะไรอะไร
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือสายโม ถามว่าขายดูดวงว่าง โอ้ยน่ารักเกินอ่ะ น่ารักเกิน
นี่คือชายผู้ปักมันเทศ เป็นหน้าแบบคุณมายุ่ง นี่ พอเลย เลยเลยเลยอ๋อตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม โอเคงั้นทุกคนเบิ่งหัวนะฮะ โลโล โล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  เช็ควันทูอ่ะอันนั้นได้ยินไหมฮะ
ทำแบบนี้เลยเหรอ
ไม่แต่พอทำอย่างนั้นฝั่งนู้นไม่ได้ยินไง เราก็ซื้อลำโพงคู่ แล้วแบบแยกแบบอุ้ยรู้สึกว่าจะเสียใจแต่เสียสติ
ไม่ต้องถือแล้วลูก วางตรงนั้นแหละ
สวัสดีครับอ่าอันนี้น่าจะดีขึ้นเป็นการวางแบบนอนแล้วก็เงยขึ้นไป
สวัสดีค่ะ
เงย เงยอย่างเงี้ย
น้องเขามีไอเดียของเขา
อ่า
<laughs> เขามีไอเดียของเขา
ดีขึ้นไหมฮะ ไม่แต่ว่าถ้าเราไว้ข้างหน้าก็มีแค่คนข้างหน้าที่ได้ยิน ดีดีดีโอเคไม่เป็นไรหรอก ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยิน ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องราวโอเคได้ยินได้ยินได้ยินแล้ว ก็สวัสดีทุกคนนะโหคนเยอะมากเลยอะ คนเป็นล้านขอบคุณที่มาหานะทุกคน ก็ ก็เดี๋ยวก็จะไป ไปเมืองนอกแล้วนะฮะ ผมก็จะไปเมืองนอกเมืองนาแล้วจะได้เจอกันอีกทีก็วันที่สามสิบ
ยี่สิบห้า
อ๋อในใน
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
คือชีวิตจำได้แค่ว่าต้องทำซ้อมวันไหนวะนะอ่า
ยี่สิบหกก็ต้องไปรับอนุใช่ไหม
เอ้ยเอ๊ะใช่ไหมมันทำผมแล้วเชียวนะ คือผมมันจะบอกว่าผมจะเอาเคสมาอวดทุกคนด้วย แต่ว่ามันพังแล้ว
อ้าว
เคสที่มันเปลี่ยนรูปได้อะและนี่คือหน้าผมตอนนอนร้องไห้อยู่ มันพังแล้วจริงๆมัน
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
คือมันพังแล้ว
ยังไม่เห็น ไม่เห็น
มันพังแล้ว ทุกคนช่วยผมหน่อยได้ไหมฮะคือผมมันโหลดแอปพลิเคชันมันมาแล้วผมก็กดลบไป แล้วผมก็หาไม่เจอมันเป็นแอปพลิเคชันที่ขึ้นต้นด้วยว่า เอ ไอ แล้วก็เป็นภาษาจีน เป็นแอปที่แบบว่าเอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนมันเป็นเคสที่เปลี่ยนพื้นหลังได้ทุกคน เวลาคุณจะไปอุ้ยแต่ไม่ได้ขายนะแค่มาเล่าให้ฟังเฉย เออเดี๋ยวไปแต่ผมไปติดตะกร้าก่อน
ไม่คืนค่ะ
เวลาแบบว่า
โอ้ประทักขายได้เอาแน่
บางคนเผื่ออยู่ในกลุ่มคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็สามารถเปลี่ยนรูปได้เลย อ่าโอ้โหไม่น่าบอกทางเลย
ขายของเก่งช่วงนี้
อ่า สวัสดีครับดู
โอ้ยสงสาร สะดุดอะไรอีกแล้ว สะดุดอีกแล้วเหรอ
สวัสดีนะ
ไม่ได้เย็นเลย
ผมจะถือมาทำไม นี่มันต้องอย่างนี้อ่าถ้าเป็นฝั่งนู้นสวัสดีครับ
อ๋อไม่ได้เย็นเหมือนกัน
ทีนี้ดับเลย โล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 เอ้ยดังขึ้น อย่าอย่าเพิ่งตาย <laughs> วันนี้ วันนี้เพลงพอไหมครับ เพลงรัก โอ้โห เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอเพลงรักนะเนี่ย ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดู
เดี๋ยวก็เหนื่อยเอง
เอ็ม วียังชอบไหมฮะ
ชอบ
จริงๆ เอ็ม วี มันยาวมาก story ของมันอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้เราไปทำซีรีส์ของเราดีกว่า ถ้าถ้า สนุกนะเราน่าจะเล่นอะไรแบบนี้บ้างเนาะ
อ๋อ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เห็นหน้าก็หายเหนื่อยแล้ว
โอ้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอ้ ไม่เหนื่อยเลยสบายมาก คือตอนนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่กำลังกำลังทำอยู่ ย้อนย้อนกลับไป ผมอยากตีระนาดมากเลย ย้อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วผมก็พูดแบบนี้นะฮะ
ไปแย่งงานเขาอีกแล้วอย่าไปตี <laughs> อย่าไปแย่งงานเขาอีกแล้ว
พอสามสี่เดือนถัดมาก็จะมี
อย่าไปแย่งงานเขา
แล้วก็ รออีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับ อะไรนะ อยากซื้อแล้วเหรอฮะ pre-order ได้ละได้ส่วนลดนะครับ ไม่ถึงลดปริมาณน้ำหอมนะฮะ ใคร pre-order ได้ส่วนลดปริมาณน้ำหอมนะครับ เป็นพิเศษเลย เราจะทำให้แบบว่าถูก ไม่ใช่สิ อันนี้หยอกเล่นแหม
เมื่อไหร่เนี่ยน้ำหอมเนี่ย
ขายเป็นฮะ ไม่ได้ เฮ้ยหรือทำดีกว่า ก็คือแบบว่าเป็นน้ำหอม แบบคือเราขายแบบแยกตลาดไปเลยไง แบบเอาของเราที่ทำเป็นของปลอมมาขายเลยทันที ตัดราคาฆ่าตัวเอง ใคร อ๋อว่าคนนี้เหรอฮะ โอ้เฮ้ยอย่ามองอย่างนั้นที่นี่คุณมองศิลปินอย่างนี้ไม่ได้นะ ทุกคนเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณที่มาหานะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากมากเลย ดีใจครับ เป็น เป็นกำลังใจของผมมากๆเลย จริงนะทุกคนขอบคุณนะครับ ก็ คือ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ที่แบบว่า มันก็จะมีอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะ เป็นปกติของชีวิตผมอยู่แล้วชินแล้วนะฮะ ก็เติบโตแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ ก็ เฮ้ จอยเวอร์ตีละนาดผมอยากไปอยากไปเต้นด้วยเลยจังหวะเนี้ย
ตรงนี้ก็เต้นได้
ทุกคนผมแค่อยาก อันนี้ขอ spoil หน่อยดีกว่า โฟโนล็อก เห็นอะไรใช่ไหมฮะ ไม่เหมือนงานไหนที่เคยจัดขึ้นมา มันเป็นงานที่ ไม่เหมือนงานไหนที่จัดขึ้นมาแล้วกัน เอาเป็นว่าใครมีโอกาสไปได้ไปแล้วกัน จะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้เจอกัน ไม่อยาก spoil อะไรมาก อยากให้ไปสัมผัส รอบนี้จะไม่ใช่แค่เหมือนเราไปฟังเพลง เหมือนคุณไปได้รับประสบการณ์จากศิลปินแล้วกัน ผมเพิ่งได้รับบีฟมาจากพี่วุฒินะก็อยากจะมา ขายทุกคนคร่าวๆเข้าเนื้อไหมทำ ช่วงนี้อยากทำมีแรงทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ แบบว่าชอบทำโชว์ให้ทุกคนได้ดูแบบสะใจ ผมก็สะใจฮะ อะไรมีอยากให้ผมมีอัลบั้มไหมฮะ ผมก็อยากมี รออีกนิดนึงนะครับ ปีละเพลงสิบปีก็สิบเพลงแล้วปะ ไม่เห็นนานเลย ปีละเพลงสิบปีก็สิบเพลงแล้ว
ถ้าสิบปีพี่อูสามหกแล้วอะ
คือตอนเนี้ย คือ งานแสดงเริ่มเยอะแล้ว เออเราเริ่มเป็น actor แล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมีแน่นอน เดี๋ยวมีแน่นอน มันเป็นเป็นจังหวะเป็นคลื่นของมันนะฮะ
โอ้ย
ผมเรียนมาเหมือนกันมีใครเรียนมาบ้าง
จะได้คุยไหมนี่
แต่ว่าตอนม หก ผมเรียนเต้นช้าๆนะ อาจารย์หมั่นไส้เออแต่เหรอเกลียดตูด ปกติเขาทำอะไรกันอีกนะรวมพล
อ้าว
อะไรนะฮะ คือ คือด้วยความที่เป็นนักแสดงที่ เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไง มันตลกตรงที่ว่า โทรคุยกันเรื่อง เอ็ม วี แล้วก็เฮ้ย พัทยาเราไปร้องเพลงด้วยกันดีกว่า อะไรแบบนี้แล้วก็เลยแบบว่าอยู่ๆมันจะเจอกันก็เจอกันได้บ่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบชอบ เอ็ม วี แบบนั้นไหมฮะ
ช
ถ้าซีรีส์ทำเป็นแบบนั้นจะชอบไหมฮะ
ชอบ
เข้าใจง่าย
ร้องไห้แบบตลก
ชอบมากชอบมาก
รถอู่รถอู่
ผมเล่นยากมากเลยนะดราม่า ลง ก็ไม่พ้นต้องเสียน้ำตาให้กับเขาอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย แต่ว่ามันมันผมว่ามัน ถ้าสมมติได้เล่นซีรีส์ผมว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแนวนี้แต่จะเป็นแบบถ้ามีโอกาสนะคงเป็นแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคน อยากเป็นคนกวนๆบ้าง กวนใจเธอครับ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน พูดอะไรนะเมื่อกี้
นะครับนะครับ
คนกวนเนาะ
เป็นคนแบบกวนใจเธอครับ กวนใจ
อ๋อ คนกวนเนาะ ฟังฟังไม่ทันเมื่อกี้ตามตามไม่ทัน
ไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ย
ผมสัญญาว่าปีหน้า
มีละครให้ดูไหม
เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงมาวางคู่กัน แต่ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ไม่ต้องร้อง
อะไรนะครับ ดีใจมากครับ ดีใจมากๆแล้วก็ ขอบคุณไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะแบบว่า ผมเชื่อว่าวันนี้ขอให้ทุกคนที่มาได้ความสุขกลับบ้านไปเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ไม่มีหมูเด้งให้ดูมีแต่หมูย่างนะฮะ
เจ็บก็สิอดเอา
จะบอกว่าคุณยายเล่นเก่งมากรู้ป่ะคุณยายอ่ะ ยายที่อยู่ในเรื่องนั้นอ่ะ โอ้โหลูกกันแล้วเขาอินมากนะ เออ
อย่าวิ่งนะ
อันนี้อันนี้พูดกันเล่นๆนะไม่ไม่ดีนะหมายถึงว่าดึกๆยายแกก็เอาน้ำมากินบอกกินไหมลูก น้ำอะไรยายน้ำดองอร่อย ยายเขาเป็นคนอีสานไงแท้ๆเลยแล้วก็ยาย มันอย่าอายุเยอะอย่ากินกินเนี่ยแหละอายุเยอะ โอ้ยายสุดยอดมากนะฮะบอกว่าเขาบอกกินแก้หนาวยายไม่กินแล้วมันเจ็บปวดตัว บอกยายเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันนะ รักษาสุขภาพส่วนเราห้ามไปแนวนั้นนะ นี่ผมทำน้ำ infuse กินนะครับรู้ไหม
โอ้ตัดผมอีกอะไม่อยากให้ตัดผมเลยอะ
น้ำ infuse ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่า
ผมผมยาวจะจะรอกว่า
ใส่ ใส่ใส่มิ้นท์ใส่ แตงกวาใส่ส้มครับ มั่วๆฮะ ไม่ได้ยินเลยเหรอ อ๋อพออ่านปากได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยิน
อ๋ออันนี้ดังกว่า คือว่า ผมเนี่ย เร็วๆนี้ ก็จะมีงานที่ทุกคนไม่คาดคิด เกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นงานที่ทุกคนจะได้เห็น เป็นงานอีกแบบหนึ่งของผม อ่าซึ่งผมก็ไม่เคยทำงานอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ว่าไอ้ที่รายการที่ใส่หน้ากากนั้นไม่ใช่ผมนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเป้า เอ๊ะเป้า เสียงชัดมาก
คือ ผมฟังยังไงเขาก็ร้องเพลงเพราะว่าอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด แล้วนี่แบบคือขัดใจมากกรรมการคนนั้นนะคือคอมเมนต์อะไร โอ้ มั่วซั่วไปหมด
ไม่เนียน
เจ็บเลย
เถียง
ครับก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆด้วยนะครับก็ใครเหนื่อยใครท้อใครอะไรอู๋ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า วันไหนที่แบบว่า วันไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเหนื่อยก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับก็ผมเองก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย นะครับแล้วก็ เราก็ เราก็จะมาแบบว่าเติมเต็มกันละกันนะครับก็ผมเองก็ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ผมเองก็คอยติดตามทุกคนอยู่เสมอ
ใครจะตามใคร
น่ากลัวป่ะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ผมคอยติดตามทุกคนอยู่เสมอ นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับก็อยากให้รู้ว่า ว่ารักจริงๆผมเป็นแฟนคลับของทุกคนนะฮะ เออ
แค่มีผลงานให้ดูก็พอแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจะเริ่มรู้แล้ว ทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมแอบติดสัญญาณเอาไว้ไหนใครเข้า X จากที่นี่ก็คือจะ track location อะไรนะฮะ
อะไรนะคะ
โอ้โห ออกจากวงการหัวเกรียนดีกว่านะฮะ อะไรครับ ตกใจ ตกใจเสื้อตัวเอง หนีไม่ทัน ตกใจ
โอ้ พี่งองงเลย
ร้องไห้แบบเพลงนี้ดูหน่อยอ่ะ อันนี้แค่ขี้มูกเฉย
โอ้ย เอ้ย คอหัก
คอมันหักด้วยอ่ะ
ไปเอา
ขอโทษขอโทษ
ไปเอาของคอไปเลยก็โดนคอหัก โอ้ยอมรู้ดี
ทำเป็นเล่นนะ ระวังโดนหน้าจอนะฮะ ไหลโดนจอนะฮะ
ๆรอโดนใจอ่ะ
สะกิดพี่ครับพี่ครับพี่ครับไหลโดนจอครับ หล่อโดนใจ เขินคนที่เขินนะคือคือคนนั้นนะไม่ใช่พี่เขา ทิ้งผู้ตรง วัวซัว อ่ะยากแล้วทีนี้ คือพอแปลแล้วก็มันไม่ไม่เป็นภาษาจีนอีก ก็ I want to say thank you for every fans that come to see me. You guys are my inspiration, my กำลังใจมา
มา ไม่
动力，你们是我的动力。我见你们的时候，我有能力做饭了。บอกว่าเวลาผมได้เห็นทุกคนนะครับ ผมก็มีแรงในการทำงานต่อไป When I see your face, I have a power to do anything. อะไรนะฮะ
เสียง
อะไรนะฮะ อ๋อเข้าถึง signature layer layer baby 什么？中国见面会อะไรนะฮะอ๋อพรุ่งนี้ผมบินแล้วใช่ไหมฮะ我已经准备好了啊，因为又又又准备了好多，因为有好多的东西，然后啊มีใครไปเที่ยวมีใครไปเที่ยวด้วยกันบ้างไหมครับ มีใครไปไหมฮะ
ไปไหน
ไปพรุ่งนี้บินนะมีใครพรุ่งนี้บินบ้างไหมฮะ
ไปไหนอ่ะ
ไป
ไปไหน
พรุ่งนี้เราไปหมาเก๊าก่อนใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลย
อ้าวเหมือนอ๋อห้ามบอก เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผมตามแฟนคลับโอ้ sorry ผมจะไม่รบกวนเพราะผมเคารพสิทธิส่วนบุคคลของทุกคนนะอ่ะอย่าลืมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงปีนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับ แค่สัมผัสได้ว่าความสุขกำลังรอพวกเราอยู่นะก็ขอให้ความสุขของผมส่งไปถึงทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็ใครทำงานก็เป็นกำลังใจให้ ใครใครแบบว่าเหนื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้ส่วนใครที่จะไปสนุกกับผมก็ปลายปีมีอีกหลายที่เลยนะฮะก็ไปฟังเพลงไป enjoy กันผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คง happy กับการแบบว่าได้เจอศิลปินได้ฟังเพลงได้ enjoy moment ไปด้วยกันนะครับผมเองก็มีความสุขนะครับ ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงครับ เมื่อกี้ที่ที่ร้องไห้ก็เพราะว่ามีความสุขจริงๆ ผมเลือกเพลงนี้มา Sky and Sea เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้อยากร้องหรอกผมอยากให้ทุกคนร้องให้ผมฟังเฉยๆเป็นกลยุทธ์ของผม พอแล้วฮะ <laughs> ซึ้งซึ้งแล้ว ครับ ปีนี้ติดตามให้ดีในวันสนั่นจอครับ ขอบคุณครับถ่ายรูปอ่า this year please stay tuned for วันสนั่นจอ There's gonna be something coming up. 今夜等待วันสนั่นจอ因为可能有
เหมือน
有 something เข้ามา
โยทำดิน
有那叫什么？ Something ภาษาจีนคืออะไรนะ 什么啊什么新什么新ถูกแล้วรู้แล้วถูกแล้ว Something new yes something new ภาษาจีนพูดยังไงฮะซินเซียซินเซียซื่อภาษาไทยพูดไงฮะ อะไรใหม่ๆภาษาอีสานว่ายังไง ภาษาอีสาน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ภาษาไทยอีสาน อืม ต่อ เฝ้า รอ รออะไรใหม่ๆทา ถ่ายอย่างใหม่ๆ เอาเอาพี่น้องถ่ายอย่างใหม่ๆ เรามาถ่ายรูป ทำเบิง ถ่ายเบิงอย่างใหม่ๆพี่น้อง ผมจะเอามาอวดทุกคน วันนี้เพิ่งแกะพัสดุไปพังแล้ว บอกกลางๆแกะพัสดุมันพังแล้ว
อะไรอะเพิ่งจะแกะพัง เลยเหรอ
I just แกะพัสดุ and it's broke แล้ว คือมันผสมได้จริง
ยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งแกะพังเลย
ไม่รู้อ่ะผมหาไม่เจอ ถ่ายรูปกันดีกว่า ผมจะเอามาอวดทุกคนด้วยกัน จริงเหรอฮะ แต่ผมสแกนจากกล่องเลยนะครับ หรือผมซื้อผิดที่ฮะ ใช่ไหม ทิ้งไปหมดแล้วครับ
ขึ้นในนี้แล้ว
ทัพเปอร์เลย
ให้ล้าง
ผมเล่าอะไรให้ฟังไหมฮะ ทุกคนอย่าล้อผมนะ ผมเพิ่ง
ไม่ลองนะ ห้ามร้องไห้นะ
คือ ผมเพิ่งไปซื้อแว่นมาใหม่ I have just bought a new sunglasses หล่อกลางๆใหม่เลย เย็นจริง เย็น เย็นเจอ เย็นเจอ มีคนจีนจริงไหมฮะที่นี่ เย็นอะไรนะฮะ เย็นเชอ แล้วทีเนี้ย เมื่อวานใช่ไหมครับ ผมก็ไอ้วันที่เราไปถ่ายไปงาน พารากอนนะฮะ เฮ้ย ใช่ไหม
อืม เริ่มนานเริ่มล่างแล้ว
แล้วผมก็ไปกินข้าวร้านโคลิมิเต็ดใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ไปซื้อซื้อ ซื้อมากะลองน้องวิน เอ้ยไม่ใช่ มากะลองพี่วิน ซูริ <laughs> ชอบเรียกมากะลองน้องวิน <laughs> พี่ขอโทษ แล้วคือผมก็เอาแว่นใส่ในนั้นใช่ไหมครับ แล้วผมผมผมอยากชิมแค่หนึ่งคำ แบบแต่ละรสอะไรเงี้ย ผมก็ชิมเสร็จ ผมก็กลับถึงห้อง แล้วผมก็บอกกับตัวเองว่า ไม่กินแล้วอ้วน แล้วผมก็ทิ้งลงถังขยะ ไม่ใช่ เพราะว่าผมอยากกินมาก แต่ผมต้องบอกตัวเองว่าอย่ากินเยอะ แต่ผมใส่แว่นผมไปด้วย แล้ววันนี้ตอนนั่งรถมาผมเพิ่งนึกเพิ่งนึกออกว่า เฮ้ย ขยะส่วนกลางด้วย ผมก็เลยแบบ แย่แล้ว วันนี้ผมต้องไปคุยขยะ อะไรนะ พีคไม่หรอก ไม่หรอก เพิ่งถ่ายลง TikTok เล่นเดียวเอง ถ่ายรูปกัน โอ้ เอา ผมไม่ค่อยคุ้นชินกับ background นี้เลยฮะ ดีด้วย วันนี้ก็รีบใส่เสื้อมาด้วย
โอ้โหดูท่า
เพิ่งไปฟิตเนสกับพี่เบสมาฮะ
ดูท่า
อ๋อ อ๋อเขาถ่ายพาโนรามา พาโนรามา หนึ่งสองสามทุกคนหน้านิ่งๆไม่งั้นหน้าขยับทุกคนต้องนิ่งไม่งั้นหน้าขาด อยู่หน้ากลางแยกพี่ตอนอยู่หน้าผมพี่อย่าบุญพี่มืออย่างนี้ดิ พี่ผลักแล้วหน้าผมมันหักอ่ะ โอ้ตายนั่งลุกไปสิบรอบ วิดีโอนะทุกคน
วิ่งเลย โอ้วิ่งเลย
แนวตั้งหรือแนวนอน ไม่ต้องพูดหรอกเวฟดีกว่า
อ๋ออยู่ไหน
พูดมัน คือทุกคนจะอยู่อย่างนี้ เพราะว่าเวฟมันจะอย่างนี้ หนึ่งสองสาม
จะมาถึงไหมเนี่ยจะมาถึงไหม
ทุกเวฟดีกว่า กล้องมันไม่ดีหรอกใช้ Samsung Galaxy
โอ้ยเอาศพตัวเองเลยเหรอ
หนึ่งเวฟนะฮะหนึ่งสองสาม
ถ่ายตัวเอง โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
อะไรนะ โอ้ตายแป๊บนึงนะฮะแจ้งความทีละคนฮะ ขอแท็กด้วย เดี๋ยวอย่าลืมลงชื่อบัญชี X นะครับข้างนี้เลย ใช้บัตรประชาชนนะฮะ ถ้าเป็น for international นะฮะ use your X hour for together with passport นะ so I know who you are นะฮะ แบตหมดด้วยซ้ำเมื่อกี้ อ่ะถ่ายรูปดีๆรอบหนึ่งนะฮะ พี่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ซัมซุงแล้วถ่ายไม่ดีอีกเหรอเมื่อกี้
วิ่งเร็วเกิน
วิ่ง ฝั่งนี้ด้วยมาเร็ว
หันทางนี้เลย
โอ้
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปเป็นมุมๆไป
อ๋อขัดเข้าไปเขาไปทุกมุมเขาไปทุกมุม
นะเอาเป็นซอกเป็นซอก
โอ้ยมาดูท่าทาย โอ้ยโอ้ย ไม่พร้อมเท่าไหร่แต่มาเลย
แบตเตอรี่หมดแล้ว เนี่ยตรงนี้
ไม่เอาตรงนี้เหรอ ไม่เอาตรงนี้เหรอ
สรุปไม่ติดเราสักรูป
เออ ไม่ติดเราสักรูปสรุป เราไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกเชื่อตรงนั้นไม่เห็นหรอก สรุปไม่ติดเราสัก ไม่ติดหรอกไม่ติด